เอาละครับ รอบแรกนะครับ ทีม A นะครับจะส่งกัน อรรถพันธ์เป็นคนตกนะฮะแล้วก็นิววี่เป็นคนพาย ส่วนทีม B นะครับออฟ จุมพลจะเป็นคนตกนะครับ และเต ตะวันเป็นคนพาย โจทย์ก็คือว่าจะต้องหาขวด เอส Play นะครับ สีม่วง
ห้าขวด
ห้า ขวดให้เจอที่มี ห่วงเท่านั้นนะใครได้ก่อนชนะเลยพร้อมไหมครับพร้อมถ้าพร้อมแล้ว
โอ้โหเตอะไรจะรีบร้อนรีบจ้วงขนาดนั้นน้ำโดนหน้านันนนท์เต็มเต็มไปเลยล่ะนะเห็นไหมสดชื่นไหมล่ะนันนนท์
มันหักไฟหัก ไฟหักไฟหัก
ออกแรงเยอะเกินไปไม้ไผ่รับไม่ไหวนะจ๊ะหักตั้งแต่เริ่มเกมซะงั้นนะโอ้โห นี่แหละนะเตผู้มากับความหายนะ LOVER เริ่มเกมปุ๊บณนนท์ก็เครื่องติดปั๊บเลยครับแม่ร่อนตะแกรงอย่างแรงเลยเลยครับ ส่วนภูวินมาแบบนิ่งๆเลยครับปริมาณของแป้งเนี่ยลงโหลก็ยังถือว่าน้อยอยู่เลยครับ
ภูวินเร็วกว่านี้น้องตักเลยน้องตักเลยน้องตักเลย
เยอะไปเยอะไปเยอะไปเอาใหม่เยอะไปเยอะไป
ส่วนเตร่อนแรงเหมือนกันนะครับแต่ด้านไม่มีแป้งลงเลยล่ะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
นันนนท์ก็ไม่แผ่วเลยละครับแม่เคาะตะแกรงไปได้แบบต่อเนื่องครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยนะครับตอนนี้ปริมาณแป้งเนี่ยเกินครึ่งไปแล้วเลยครับ ภูวินก็ยังคงใจเย็นเหมือนกำลังร่อนแป้งทำขนมจริงๆเลยเลยครับแม่บรรยากาศช่างต่างกับสองคนที่อยู่ข้างๆซะเหลือเกินโอ้ย
ตักเลยตักตักใส่เลยเร็วเร็วเร็วตักใส่เลย
เอาละครับตอนนี้เตก็ใส่พลังเร่งตามณนนท์มาแล้วละครับ
พี่เตเร็วพี่เตเร็วพี่เตเร็ว พี่เตเร็วพี่เต
ส่วนณนนท์ก็แรงดีไม่มีตกครับปริมาณของแป้งเนี่ยใกล้จะเลยขีดแล้วเลยครับ
ณนนท์เต็มแล้ว
กระทุงให้หน่อยกระทุงให้หน่อยกระทุงให้หน่อย
เตก็ไม่ยอมครับร่อนแป้งอย่างโหดเหมือนไปโกรธใครมาครับอะไรก็หยุดยั้งเขาไม่ได้แล้วโอ้ย
ไปเอาไปอีก
ส่วนภูวินที่แรงเริ่มมาแล้วครับแต่จะตามทันหรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับ ณนนท์เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นและก็ชนะไปแล้วครับ
เร็วกว่านี้ตักเออเร็วตักอีกตักอีก
ภูวินก็เร่งตามมาแล้วครับ
ไปเอามาเร็วเสร็จแล้วยัง
ส่วนเตก็ไม่ลืมหูลืมตาครับเดี๋ยวนะตะแกรงบุกไปแล้วมั้งนะเตเบาๆหน่อยเฮ้ย
ภูวินเร็ว
พี่เตเร็วพี่เตเร็ว
ภูวินเร็วกว่านี้
ภูวินร่อนไปยิ้มไปครับส่วนเตเนี่ยร่อนไปโกรธไปครับลีลาของใครจะช่วยให้ชนะไปได้ก่อนกัน
ได้แล้ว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 กดกิน
และสุดท้ายก็เป็นเตนะครับที่ออกพลังร่อนตะแกรงจนบุบเอาชนะภูวินไปได้อย่างเฉียดฉิว
อ่ะคือเกมนี้ต้องใช้แรงเหรออะไร ก็บอกให้กูตีแรงๆ
หรือนี่จะเป็นศักยภาพที่เตซ่อนเอาไว้การทำลายของ
ไอ้เต้เต้เต้
มุ่งหน้ามาแล้วครับเตของเราครับโอ้โห top form จริงๆครับคนนี้ตั้งแต่เล่นเกมมาเขายังไม่พลาดแม้แต่ลูกเดียวเลยนะครับลงทุกลูกลบคำว่าหายนะไปได้เลยเลยครับงานนี้
หมดยัง
มาต่อที่ปลื้มครับเก็บได้อีกหนึ่งคะแนนครับโอ้โหเอาสิงโตเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วทีมซีเก็บคะแนนได้เพิ่มเรื่อยๆเลยนะครับดูครับ มาลุ้นกับเตลูกนี้กันครับ ตอนเล่นนี่ไม่หายนะนะครับมาหายนะตอนท้ายซะงั้นแหละครับเช็คดูซิไม่มีลูกกลิ้งออกไปใช่ไหมเนี่ย
เยอะกว่าต้องการนิดนึง
ดีใจ
เราไม่เน้นเร็วไงเราเน้นที่สติแล้วก็สมาธิ
ถามจริงช็อตสุดท้ายเนี่ยคุณ
ตั้งใจทำลายเลยเพราะรู้สึกว่าบางทีถ้ามันน้อยอ่ะเขาอาจจะแบบเหมือนมั่วๆซั่วๆเอาที่พื้นเก็บเราเป็นแผนของเรา